สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักทีละท่านอาร์ม
ชื่ออาร์มครับผมตำแหน่งบริหารและก็ CEO แล้วก็ครีเอทีฟ
ทำไมเยอะจัง
เฮ้ยเราเปลี่ยนเก้าอี้ดีกว่านะให้ตำแหน่งเขาเยอะมากเลย
ซาบอนครับ
ซาบอน
ทำพ็อป ขับรถขนของแล้วก็
ก็พร้อมนั้น
ดูแลตามบ้านเพื่อนครับเวลาบ้านเพื่อนแบบอยากเจาะปูนอยากอะไรเงี้ย
แนวออกแรง
ออกแรง
สวัสดีครับผมอู๊ดครับเป็นหน้าที่โอเวอร์ครับ
คืออะไร
นักปลูกครับ
หมายถึงหน้าที่ในบริษัทนี้
พูดถึงงานในออฟฟิศนี้
บริษัทเราไม่มีตำแหน่งนี้ใช่ไหม
ผมทำหน้าที่ดูแลคลิปสั้น
ครับผมเรียกอย่างหนึ่งคือ content marketing
โอ้โห
ลืมไปแล้วเหรอว่าตำแหน่งมึงมีชื่ออย่างนี้
เฮ้ยตำแหน่งชื่อนี้ดีเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวเลยนะ
ปกป้องครับผมเป็นฝ่ายประสานงานหรือว่า s u p e r my or is to myself ก็อยากให้มันเท่เหมือนเพื่อนบ้างไอ้ทีนึงไม่เหมือนเดิมดิ
HR ไป HR
ครับผม
สวัสดีครับดิวครับเป็นตัดต่อครับโปรแกรมเมอร์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไอทีครับผม
โอ้โห ทำไมบริษัทนี้ดูมีความรู้ทุกคนเลย ไอ้ที่คุณบอกผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะที่คุณบอกผมจะเข้าใจเอ้ยตอนนี้ดูตำแหน่งเขาจริงจังว่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กครับ
อันนี้น้องสุดท้องน้องสุดท้องก็คือ support ทุกๆคนจริงๆมีคนนึงครับชื่อเดอะมีนแต่ตอนนี้น่ายังไม่ตื่นเพราะว่าเมื่อวาน hang out กับพี่นุ้ย
อ๋อ
เมากันยกใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
เดอะมีนจะเป็นตำแหน่งบัญชีทำเกี่ยวกับบัญชีทุกอย่างทำใบเสนอราคาอินวอยนู่นนั่น
อ๋อแต่ตื่นสายสุด
นอนเป็นผักชีที่บ้าน บัญชีผมก็ทำมา6 ปีก็ขาดทุนอยู่เรื่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไมเป็นเพราะอะไรแต่ที่ไอ้บัญชีนั่นซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่
โอฮาน่าก่อนเลยภาษาอะไร
โอฮาน่าเริ่มต้น
เริ่มต้น
ไอ้คนเรามันต้องเริ่มเต้นกันก่อน
แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้ว ยังไง
เริ่มต้นจากเดอะมีนกับซาบอนเนี่ยที่เป็นบัญชีแหละ ใช้ชื่อโอฮาน่ามาตั้งก่อน
ตอนแรกผมเรียนมหาลัยแล้วก็เปิดร้านสกรีนเสื้อครับใช้ชื่อว่าโอฮาน่า
ทำไมถึงเลือกคำนี้
โอฮาน่าเป็นภาษาฮาวายครับที่แปลว่าครอบครัว
ครอบครัวที่จะไม่ทิ้งกัน
ใช่บริษัทสกรีนเสื้อผ้ากัน
ครับยอดขายเป็นไง
10 ตัว 10 ตัว
10 ตัว
ครับแล้วก็เจ๊งเลยไอ้10 ตัวนั้นน่ะลูกค้าไม่จ่ายตังค์ด้วย สุดท้ายก็ เจ๊งครับ
ก็หยุดไป
หยุดไป
แล้วคุณไปเจอพรรคพวกที่เหลือได้ไง
ในระหว่างที่เดอะมีนกับสบอนกำลังสกรีนเสื้ออยู่นั้นผมกับป้องเรียนกันเรียนอีกที่หนึ่งจนวันหนึ่งผมได้เรียนปี 4ต้องมีวิชาเขาเรียกว่าฝึกงานก็เลยฝึกที่บี้เดอะสกา
ไปฝึกคุณบี้
ใช่ครับอยู่พี่บี้
โอ้นี่เจ้าพ่อเลย
ใช่
ต้นฉบับ
ก่อนนั้นคือแบบสุดยอดเลยเขาเบอร์หนึ่งเมื่อเรียนสายนิเทศมาด้วยทำเป็นหมด pre-pro post ทำเป็นหมดกล้องเขาถ่ายได้งานเราตัดเป็นไอเดียเรามี
จบได้หมด
แสดงได้พี่บี้รับเข้า ทำงานเลยทีนี้เราก็เลยระหว่างทำงานที่บี้เราก็แอบเปิดช่องกันเฮ้ย
ลองดู
เพื่อนๆมาทำคลิปกันเว้ยไอ้นี่บอกคลิปคืออะไรไม่เอาเฮ้ยทุกคนเดี๋ยววันเสาร์นี้บ่าย 2นัดเจอที่บ้านกูทำคลิปกันแม่งมา2 ทุ่มหิ้วเบียร์มาเก่ง
อ่า
ผมก็เลยงอน
เออ
เลยบอกเอ้ยเรื่องมึงไม่ทำเรื่องมึง
เออไม่ทำก็ได้วะ
ใช่ผมก็เลยมาที่ออฟฟิศพี่บี้ก็เลยพี่บี้ครับขอยืมกล้อง1ตัวครับแล้วผมมาเขียนบทเล่นๆเกิดแรกเป็นคลิปโอฮาน่าคลิปแรกคือผมคนเดียว
เออ เออ
ตั้งกล้องถ่ายคนเดียวเลยผมลงคลิปไปคลิปแรกประมาณ1อาทิตย์คนติดตาม100 subscribe
เออ
ก็เลยเอา100คนเนี่ยไปให้พวกแม่งดู
เขาบอกเฮ้ย100 คนตอนนั้นรู้สึกไง
เฮ้ยเออว่ะถ้า100 คนมานั่งดูเราเนี่ยก็เขินเหมือนกันนะ
รู้สึกว่ามีคนดูเราแล้วนะ
100 คนแล้วแต่100
ใช่
คนก็คนดูเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
พอ EP 2ก็เริ่มรวมตัวกันแล้ว
อ่ะ
พวกเราเป็นคนชอบจะแอคกันแล้วด้วยชอบพี่ๆเฟสเฟ่กันด้วย
เออ
แล้วโอฮาน่ามันมาถูกจังหวะด้วยตอนที่พี่เฟสเฟ่กำลังหายไป
เออ อ่ะ
เราก็มาบึ้มนี่ทำฟรีมาเกือบปีนะพี่ไม่มีรายได้เลยอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเงินมันได้มายังไงเลยอย่างเงี้ย
เอ้า เดี๋ยวนะมีช่องทำคลิปลงไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้รายได้เลย
นัดเจอ ถูกต้องนัดเจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ทุกคนต่างทำงานกันไป
เออแยกย้ายกันไป
เสาร์อาทิตย์มาเจอกันถ่ายคลิปกัน
อืม อืม
ก็ถ่ายคลิปปุ๊บแล้วก็มานั่งดื่มนั่งอะไรกันเป็นปกติแต่ว่าเราได้คลิปไปผมก็เอาฟุตนั้นน่ะกลับมาเอาพี่ที่บี้มาตัดแล้วก็ลงอาทิตย์ละ 2 วัน2
อืม อืม
วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จนวันหนึ่งลูกค้าเข้า
ปีนึงผ่านไปลงไปกี่คลิปแล้ว
ถูกต้องโอ้โหน่าจะประมาณ4คลิปมั้ง
เยอะกว่านั้น
เยอะ
เยอะจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้
เออ
อาทิตย์ละ2คลิปไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ใช่
ใช่
ๆอ่ะพอวันหนึ่งบอกมีรายได้เข้ามาจากใครยังไง
ใช่ จริงๆแล้วรายได้มาตั้งแต่เดือนแรกๆแล้วผมเก็บไว้
อ๋อเหรอ
หลายตังค์เพื่อเอาเงินไปซื้อกล้องซื้ออะไรก่อน
เฮ้ยคุณ
ผมยอม
ไม่คุณนะหยอกเล่นเดอะมีนะเอาจริง
แต่ช่วงแรกคือผมเป็นคนคิดไอเดียแล้วก็ถ่ายแล้วก็ตัดเองหมดเลย
เออ อ่ะเข้าใจพอมาวันแรกที่เรียกว่ามีรายได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย
โทร เข้ามาผมใส่เบอร์ไว้ใน
เออ
description
อ๋อ
ข้างล่างของคลิป
เออ
คนโทรเข้ามาสวัสดีครับนี่ใช่ช่องโอฮาน่าไหมครับใช่ครับผมเป็นสินค้า
เออ
product คือน้ำยาปลูกหนวดอยากให้โอฮาน่าโปรโมทให้หน่อยเพราะเรามีหนวดกันหมดเลย
เออ
บอกเฮ้ยเอาแล้วว่าโอฮาน่าคิด
เอาเว้ย
rate เท่าไหร่ครับ
เออ
เรามี7คน
เอาเว้ย
ไอ้ 8,000 8 8 8,000 ครับ ตอนนั้นแสน sub นะพี่ ผมคิดว่าไงรู้ไหมคิดแค่ว่าเอาแบ่งคนละพันอีกพันหนึ่งซื้อเบียร์กิน คิดแค่นี้เลย
งั้นเลยครับ
แค่นี้เลย
คุณวิธีคิดคุณแค่นี้เลยพอคุณบอก
แต่
8,000 เขาตอบไง
เขานั่งแท็กซี่มาหาเลย จ่ายเงินสดบอกทำคลิปให้ผมหน่อย
เออ
ตอนนั้นวิวก็ประมาณแสนวิวต่อคลิปนะพี่แสนวิวแสนวิวคนดูแสน
เออ
subscribe อ่ะ
ความรู้สึกไงได้คนละพัน
แจก
ดีใจครับดีใจ
เรา
ครับทำคลิปได้เงินเลย
รวยแล้วเว้ย
เออ
ทำกันไม่เป็นพี่ทำแค่ความที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงจะเป็นแบบนี้แหละ
เอาแบบเนี้ย
คิดเอง
สไตล์เราแบบนี้
ใช่
คนดูเท่าไหร่นะ
อุ้เป็นหลักแสนครับ
แสนกว่า
เขาก็ชอบมากเลย
8,000 ได้แสนกว่า
เขาเลยกลับมาอีก
อ่ะกลับมาอีก
ทีนี้เราเลยว่าเฮ้ยมันเฮ้ยพี่เราทำดีเหรอวะ คลิปเรามันดีแน่เลยว่ะ
เขากลับมาลูกค้ากลับ
กลับมาหาเรา
ลูกค้ามาซื้อต่อ
เราไปปรึกษาพี่บี้พี่บี้ครับ ผมงานอย่างนี้ครับผมเรียกไปค่อย 8,000 ครับพี่บี้เฮ้ย จริงๆแล้วช่องเรามีมูลค่ามากกว่านั้น
เออ
หลักแสนครับ หลักแสนบาท
เออ
พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
เออ
พอเขากลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะคุณบอกเขาไง
100,000พี่ เขาก็โอเคครับกลับเลี้ยวรถกลับ
พอเลี้ยวหนีเลยเหรอ
ทำไมเราคิดใหม่ไม่ได้วะอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยไปแต่แค่รู้แล้วว่าอ๋อช่องเราได้ประมาณนี้
เออ เออ
ราคาเท่านี้
เราต้องคิดใหม่ ประเมินมูลค่าใหม่
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ทีนี้ก็ต้องทำอะไรปั๊บโสอะไรนะ
ไอ้
เพื่อไปให้ลูกค้าดูอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเรียนรู้ขึ้นมากขึ้นก็เริ่มแบบว่าเอ้ยรายได้เข้ามามีลูกค้าตัวต่อไปมาหลักแสนมาเริ่มแบบดีใจกัน
เออ
ใช่
คราวนี้เพื่อนๆรู้สึกไง
รู้สึกไง100,000
ดีใจครับตอนนั้น
โทรกัน
ไปเที่ยวที่ระยองกัน
ทะเลกันผมไม่อยู่ผมอยู่ออฟฟิศลูกค้าเข้าผมโทรหาเขาประชุมสายกันเอ้ยเปิดลำโพงฮะ
ใช่
ใช่
ตะโกนอยู่ริมทะเลนะครับเอ้ยกูรู้แล้ววะ
เฮ้ย พวกมึงลูกค้าเข้าไอ้นี่บอกว่า10,000อ่ะ100,000 บาท
อย่าทิ้งกูนะ
ผมเลยได้กลายเป็นการยกยอผมขึ้นมากลายเป็น CEO จนถึงทุกวันนี้
อ๋อตำแหน่ง CEO ได้วันนั้นเลย
ตั้งวันนั้นเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำเองไหมล่ะ ลองทำเองกันดูไหม
เออ
ได้ความอนุเคราะห์จากพี่ยัดเฟเฟ่ด้วย
อืม
เขาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงแม่งต้องเปิดบริษัทเว้ย
อืม
ถ้าเกิดอยากแบบว่าทำเป็นอาชีพจริงๆนะ
เออต้องจริงจัง
ผมก็เลย ต้องจริงจัง
เออ
ผมเลยโทรหาเพื่อนประชุมสายกันบอกว่าเฮ้ยทุกคนเอาไงลุยไหม
ใช่ เอา เว้ย
ทิ้งทุกอย่าง
ทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะมาทำตรงนี้
ผมลาออกจากพี่บี้
อืม
ทิ้งทุกอย่างเลยโอเคนะลุยนะปั๊บลาออกปั๊บเดือนแรก
เออ เป็นไงฮะ
ทำงานกันมาเงินจาก
เออ
YouTube ได้มาแล้ว
เออ
เอาแบ่งกันคนละ 5,000 ผมทิ้งเงินเดือน 20,000 มาได้เงิน 5,000 ต่อเดือน
เพื่ อมารับ 5,000 ต่อเดือน
ใช่ผมนั่งเครียดเลยแบบเฮ้ยมึงคิดถูกที่สิวเนี่ย
เออ
ก็เลยกับว่าพวกมึงสู้กันก่อนนะเว้ยไม่รู้เราว่าชีวิตนี้มันจะเกิดขึ้นอะไรบ้างแต่ว่าเราเคยได้เงินแสนมาแล้วมันต้องได้อีกแน่ๆถ้าเกิดเราสู้
ถึงแม้เดือนแรกจะแค่ 5,000
ใช่
อ่ะเดือนที่2เป็นไง
เดือนที่2ก็เริ่มดีขึ้นครับเริ่มมีลูกค้าเข้ามาเริ่มมีคนเห็นมากขึ้นสินค้าเล็กน้อยๆเริ่มเข้า
ใช่ครับ
อืมอืม
มา ก็เราก็เลยจาก100,000เราก็เริ่มลดดูก่อนเพื่อให้มันได้ชัวร์ๆก่อน
อืม
ให้เรามีเงินมาหมุนกันก่อนเริ่มมันคือการวัยรุ่นนั่ง7คนมานั่งคุยกันเองครับว่า
อืมอืม
ควรทำยังไงดีเราไม่เคยเรียนบริหารมาเราเรียนแต่นิเทศมา
เออ เออ
ถ่ายเป็นตัดเป็นแต่บริหารไม่เป็น
เออ
นั่งเรียนรู้ใหม่หมดเลยครับผมก็ต้องไปนั่งเรียน YouTube ไปแหละ
เออ
เป็น YouTube เป็นอาจารย์ดู Excel ดูการทำใบเสนอราคาการทำอะไรเรียนรู้ใหม่หมดเลย
เออ เออ
พอผมเริ่มทำเป็นปุ๊บก็เริ่มแบ่งให้เพื่อนทำเฮ้ยขยับเป็นบัญชีไหมเฮ้ยขยับเป็นพ็อปไหมอะไรอย่างเงี้ยหากัน
เออ เออ
ทุกคนก็มีตำแหน่งของตัวเองหมดเลยตั้งแต่ตอนนู้นเลย
อืม อ่า
เหมือนโอน่า7คนมีตำแหน่งทุกคนครบ
จนปัจจุบันนี้กี่ปีละ
6 ปี เข้าปีที่6ครับเงินนี้
คุยหน่อยตอนนี้ Subscriber เราเท่าไหร่
6 ปี6 ล้าน subscribe
เออสุดยอด
จัด meeting เป็นของตัวเองครั้งแรกโดยการเก็บบัตรราคา490 บาทคนมา 2,000 คน
โอ้
ถูกต้องโดยไม่ได้โปรโมทใครเลยครับเพราะว่าเราขายบัตรในเพจเราเท่านั้นนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาเข้ามาแล้วก็โอ้โหดีใจมาก
2,000 กว่าคน ก็ถือได้ว่าเป็นที่รักของแฟนๆที่ติดตามรายการด้วย
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ดูพวกเรามาเพราะว่าเราจริงใจกันจริงๆพวกเราน่าจะเป็นช่องที่พูดความจริงอ่ะเราแบบว่าเฮ้ยทุกคนคลิปนี้คิดไม่ออกนะทำไม่ได้เล่นมาเราก็พูดตรงๆเฮ้ยคลิปนี้แกล้งกันนะเดี๋ยวกูแกล้งกันเต็มๆนะ ก็บอกเขาว่าเราเตรียม เนี่ยมันมีความจริงใจผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูรักโอฮาน่า
ผมคิดว่ากลุ่ม youtubeber เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นแบบว่าเป็นช่อง ของเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวกัน ส่วนพวกผมเนี่ยจะเป็นช่องที่แบบเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย
คาดได้ว่าที่ยังเหลืออยู่ก็ได้นะพวกเราเป็นกลุ่มเพื่อนที่มากกว่า5แล้วยังเหลืออยู่
ใช่
แต่อีกแป๊บเดียวแหละเหลือแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ใช่เพราะว่าบัญชีก็รวยๆเอาเลยเอาไป
ไม่อันนั้นก็สบายไปแล้ว
สบายไปแล้ว
คนอื่นเขาจะแบบทำคนเดียวแบบรวยคนเดียวอะไรเงี้ยพวกผม7 คนเนี่ยกว่าจะรวยก็
ก็พากันไป
ได้เงินมาแสนนึงก็แบ่งกัน7 คน
หารกันไป
youtubeber คนอื่น
ทุกอย่างได้มาหาร7
ใช่
รู้ที่มาที่ไปของโอฮาน่าแล้ว
ครับผม
เอาล่ะคลิปแรกก็รู้แล้วเป็นของอาร์มแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาประสบความสำเร็จแบบ
ครับ
และเป้าหมายในอนาคตจากนี้ไปมองว่าเนี่ยทั้ง6คนจริงๆต้อง7คน
แค่7คน
มองไปอนาคตข้างหน้าของโอฮาน่า
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบประชุมกันทุกปีอยู่แล้วผมจะไม่ประชุมกันบ่อยๆปีหนึ่งผมจะมาวางแผนกันผมเป็นคนชอบวางแผนอนาคต5ปี10ปีผมมองแล้วว่าอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ไม่ไหวจะทำคลิปกันแล้วครับแบบว่าเดี๋ยวต้องมีน้องๆคนใหม่ขึ้นมากลุ่มใหม่ขึ้นมาเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอุดรอยรั่วในอนาคตเนี่ยตรงนั้นยังไงดีก็เลยจะสร้างเป็นธุรกิจก็เลยจะมาลงทุนทำก็เลยเริ่มทำ meeting ทำ Ohana Fest ก็คือ Ohana Fest Music ทำเป็นงานดนตรีเป็นงานเป็นธุรกิจไปเดี๋ยวก็จะเปิดร้านอาหารเป็นรายการของโอฮาน่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเปลี่ยนจากทำคลิปเป็นธุรกิจ
ขยายธุรกิจ
ถูกต้องครับผมการทำคลิปก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆก็เป็นธุรกิจไปให้คนจำในภาพนั้นเพราะว่าเดี๋ยวผมอายุเยอะกันก็จะไม่มานั่งแบบว้าวว้าวไม่ไหวแล้วเล่นกันแรงๆเริ่มไม่ได้แล้วด้วย YouTube ด้วยเมื่อก่อนโอน่ามาแบบแจ็คแอด ทีนี้ก็มีการติดเหลืองติดแดงมั่งเล่นอะไรเล่นหยาบๆก็ไม่ได้แล้วก็เลยต้องเป็นตลกปกฮาไป ครับผมค่อยๆเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามสถานการณ์
อยู่กันอย่างนี้แบบหลายๆคนบางทีก็ต้องบอกว่า ถึงแม้จะสนิทกันนะ
ครับ
มันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างดิ
ใช่
มันต้องมีมองไม่ตรงกันบ้างอ่ะ
ใช่
แก้ปัญหากันไง
ก็คือผมกับบัญชีเนี่ยเราจะต่อยกันประจำเลย
เฮ้ยนี่พูดจริงเปล่า
พูดจริง
ครั้งเดียวไม่ได้ประจำครั้งเดียวสมัยก่อนนู่นที่เริ่มทำกันแรกๆผมก็รู้สึกว่าการที่จะสร้างบริษัทมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า ทะเลาะกันบ้างผมก็จะต่อยกันแล้วมีไอ้นี่นั่งอยู่ตรงกลางเฮ้ยพวกมึงจะต่อยกันทำไมวะ แต่จริงๆแล้วคือผมก็ไปคุยกันแบบว่ามีปัญหาอะไรกันเราจะแบบว่ามานั่งเคลียร์กันโดยแบบจะมีปัญหาสองคนทำให้ทุกคนเสียไม่ได้เพราะว่าเรามาด้วยกันฉะนั้นก็เคลียร์ปัญหาเดียวแล้วก็ให้คนอื่นไปต่อกันได้ด้วย
มีปัญหาในการทำงานที่แบบสร้างคลิปไหมพอเราจะถ่ายคลิปแบบนี้เพื่อนบอกไม่เอากูไม่เล่นแบบนี้มีไหม
มีไหมเคยมีไหม
ผมอะบางทีก็ไม่อยากเล่นนะฮะพวกแบบเรื่องจะเปรียบตัวอะไรเงี้ยแต่พอเพื่อนเล่นแล้วแบบมันดูมันดูห่ามดีผมก็โอเค
ผมทักหาเพื่อนไปเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายคลิปกันนะเว้ยเดี๋ยวกูไปทำเหล็กมาละ
คลิปฉลอง
เอาเหล็กร้อนๆอ่ะ จี้แขน
เนี่ยพี่ใครจะไม่อยากเล่น
แล้วเพื่อนที่โดนไม่โกรธเหรอ
มันคิดว่าพวกผมเป็นวัวควาย แบบ วิ่งตูดแล้วไปขายต่อลงกระตัดอะไรเงี้ย
นี่
แล้วเพื่อนไม่โกรธเหรอ
ก็จี้
มันขอเปิดคนแรก
ผมว่าจะคนแรกตลอดทำอะไรก็แล้วแต่
ถ้ามันเปิดคนแรกคนอื่นก็มา
เอามา
คือแบบว่าถ้ามีคนเปิดแล้วใจขึ้นนะครับเหมือนว่า
ใช่ ใช่
เฮ้ยพวกคุณยุง่ายมากเลยว่ะ
ปลุกระดม
ใช่
เฮ้ย
ปลุกระดม
แค่นี้เลยนะ
แล้วมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปฉลองล้านซับเฮ้ยคุณคนเราสักกันเต็มตัวแล้วทำคลิปให้มันดีๆหน่อยวะสักปากไม่งเลย
ใช่ครับ
นี่ก็ทุกคนเหมือนกัน
กันทุกคนเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อมีทุกคนเลยเหรอ
มีทุกคนเลย
อันนี้ฉลองล้านซับ
ใช่ครับคือแบบทำให้คนดูครับให้มีเขามีความสุขให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
พี่ชายผมเนี่ย
อะไร
เสียสละขาไปข้างหนึ่งเพื่อที่จะ
อ๋อ
นี่
ขาหักครับทำคลิปกันผมเอารถ10 ล้อ
ยางรถไถ
ยางรถ10 ล้อแล้วให้คนเข้าอยู่ข้างในยางแล้วกิ้งลงมาแล้วก็ให้เพื่อนรับไอ้นี่ไปรอรับไม่อยู่ข้างในนะไปรอรับไปเฉยยางลงทับขาหักดังป๊อก
มันก็ไปจับมือเขาอยู่
บางทีเราเล่นอะไรกันเราเป็นคนเราคนคิดพอเพื่อนเจ็บเราก็ใจสั่นเหมือนกันก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูจะคิดให้ธรรมดาแล้ว
เอาจริงก็คือหลังจากคลิปนั้นมาก็คือแบบว่าเราลดเรื่องความแรงลงไปเยอะเลยนะ
ลดเลย
ต้องบอกว่าวันนี้โอฮาน่าก็เป็นเรียกว่ากลุ่มหนึ่งที่น้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับผม
ยกเป็นไอดอล อยากจะประสบความสำเร็จแบบโอฮาน่า
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหม
ความฝันของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับ4อย่าง อย่างแรกคือคุณทำอะไรเก่งอย่างที่2คือคุณชอบมันไหมอย่างที่3คือมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์หรือว่ามีประโยชน์ต่อคนรอบข้างไหมอย่างที่4คือมันเป็นอาชีพได้ไหมเอา4อย่างนี้มารวมกันแล้วทำแล้วก็สู้ต่อไปครับอย่ามาหวังกับการที่เฮ้ยทำเปิดช่องมาแล้วเดือนหนึ่งไม่มีคนดูเลยเรื่องทำแล้วเราทำฟรีมาปีหนึ่ง
ใช่ครับ
กว่าจะมีเงิน
กว่าจะมีอย่างนี้ได้
ใช่
ถูกต้อง
คือบางคนอาจจะมองว่าพวกผมแม่งเป็นหัวหน้าแล้วทำอะไรก็ดังดังดังแต่ไม่เคยมองว่าจุดแรกที่พวกผมเคย
ตอนเริ่มมันเป็นยังไง
ใช่ฮะ
ต้องเลิก
ความลำบากของการเริ่มนี่มันยากขนาดไหนถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
หลายๆครั้งที่ผมไปเป็นวิทยากรตามมหาลัย
ใช่
ไปนั่งให้ความบรรยายอะไรเงี้ยเด็กๆจะถามกันเยอะเลยมากว่า อยากรวยพี่อนาคตอยากไปแล้วกันอยากรวยอยากรวยรวยของคุณเท่าไหร่รวยของเราไม่เท่ากันหาความรวยของตัวเองให้เจอบางคนไม่ต้อง 10 ล้าน100
อ่า
ล้านไม่ต้องขนาดนั้น
ใช่
สำหรับผมแค่ตั้งใจแล้วก็สนุกไปกับมันครับแล้วก็ ให้ความไว้ใจกับเพื่อนด้วยครับแบบว่า อย่าต่อยกัน
ถ้าเกิด ไม่ถ้าเกิดเขาทำคนเดียวล่ะเขาทำคนเดียวเขาจะต่อยกับใคร
เออ
ถ้าทำคนเดียวก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับคือมันหนึ่งต้องใจรักแล้วก็สนุกด้วยครับทำกับมันแบบว่าไม่ได้มีความเครียดอะไรกับมันนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปโดยที่ไม่ต้องหวังอะไรอย่างพวกผมก็ไม่ต้องหวังอะไร
อ่ะ แล้วถ้าทำไปเรื่อยมันเจอความเครียดล่ะ
เติมกับผมเติมกับผม จริงพี่หายเชื่อ
อ่ะวันนี้ได้รู้จักตัวตนของแก๊งโอฮาน่าทุกๆคนก็ต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากเลยนะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้แบบแก๊งโอฮาน่าอยู่กับเรียกว่าท่านผู้ชมไปนานๆมี Subscriber แบบเติบโตไปเรื่อยๆจัดแฟนมีตหรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับโอฮาน่าให้เจริญรุ่งเรืองกันต่อไป
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้เกียรติพวกเรานะครับขอบคุณมากนะครับแล้ววันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
Amazing เดินหาเรื่องนะครับพาท่านผู้ชมมารู้จักกับแก๊งที่ประสบความสำเร็จโอฮาน่ากันแล้ววันนี้นะครับขอบคุณพวกเขาทุกคนมากๆขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและ EP หน้าจะไปเดินหาเรื่องอะไรต้องติดตามกันวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ